สนับสนุนโดย Hilux Vigo Champ เกาะถนนหนึบ อัลพายผู้นำจอภาพ LED ในรถยนต์ บัตรเครดิต UOB Black คัดสรรเพื่อตอบทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ชาย
เข้าสู่เบรกที่3นะครับเบรกนี้ก็อย่างที่พูดกันนะครับเราจะมาพูดเรื่องรถนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ถามแล้วว่าคุณผู้หญิงนั้น มาสองท่านแต่มีผู้ชายที่แข่งรถอีกท่านหนึ่งซึ่งมีความรู้เรื่องการแต่งรถมากกว่าผู้หญิงเพราะนั้น
เรามาขับอย่างเดียว
ถ้าสมมติจะมาเจาะ detail เรื่องรถต้องเชิญคนนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
รบกวนเรียนเชิญพี่เตอร์หน่อยครับ
ครับ
พี่เตอร์สวัสดีครับอันนี้คือเสื้อของพี่เองเลยแล้วก็เป็นเบอร์รถที่ใช้แข่ง
ครับผม
เบอร์รถที่ใช้แข่ง
สวัสดีครับพี่เต้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้นี่ครับนี่คนนี้เตอร์อินคาคนเนี้ย
นะครับ
ครับ
ทำไมฮะถ้าเอาคานี่คือ
เขาอยู่ อ๋ออินคาอยู่ในรถอย่างเดียวไงแต่งในรถแต่งในรถ
ใช่ใช่
เอาดอกก็ได้ครับ
เลย เอาดอก็ได้
เอาดอกก็ได้
แน่พี่เต้ยเอาดอ เอาดออินคาโอ้โหอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยกระชับหนับถัดไวเลย
พี่คะเกรงใจผู้หญิงมาก
เอาไม่ได้แบบรู้เรื่องภายในรถไง
ไม่คือ โอ้โหนึกว่าใส่หมวกกันน็อกอยู่แล้วไม่ได้ยินอะไร
อ๋อ
พี่เต้ยครับพี่เต้ย
อ๋อ
ครับ
แข่งรถด้วยป่ะครับ
แข่งด้วยครับ
พี่เต้ยแข่งรถอะไรครับ
ผมแข่งรุ่น Yaris One Make Race นะครับ
มีครับมีขาไหมไม่มีอย่ารีบมาไม่เล่นเฉยๆ
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีค่า
โอ้โห
พี่เต้ยครับผลงานพี่ถามก่อนเรื่องการแข่งรถพี่มาแข่งรถยนต์เนี่ยกี่ปีแล้วครับ
เออนี่หาเนี่ย
จริงๆผมแข่งรถยนต์ ถ้าเบ็ดเสร็จตั้งแต่เข้ามาในวงการรถแข่งเนี่ยน่าจะประมาณ7ปีได้แล้ว
ครับ โอ้7 ปีตอนนั้นผมก็อยู่ประมาณอนุบาล3เพราะตอนนี้ผม17
ครับ
โอ้โหพี่ที่เหลือเหรอพี่17เนี่ย
อายุคุณสั้นขนาดนั้นเลย
<laughs> ไม่รู้
แล้วพอได้มาขับรถคลุกคลีอยู่ในทีมโตโยต้า
ครับ
รู้สึกไหมว่ามันมีอะไรที่ก่อนหน้านี้เริ่มต้นจากรถเองถูกป่ะครับ
ใช่ครับเริ่มจากรถตัวเองก่อน
แล้วพอมาตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่รถเองแล้วเป็นรถทีมละ
ครับ
feeling ในการขับมันเยอะขึ้นอย่างผมเองเนี่ยแรกๆขับรถแข่งเป็นรถตัวเองเนี่ยมันจะกลัวเลยคือหูชนเดี๋ยวแม่งซ่อมอีกแล้วอะไรเงี้ยพอมาเป็นรถสนามที่เขาให้เราสำหรับแข่งเนี่ยมันสามารถที่แบบจะซัดเต็มที่ได้
ก็ 100% ครับ
แล้วผลงานล่าสุดของปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ 100% ครับ
คืออะไรอะไร100%ได้ลำดับเท่าไหร่ครับ
ก็ ผมน่าจะเป็นนักแข่งในทีมที่เหนื่อยน้อยที่สุด เพราะผมขับ3รอบหยุด3รอบหยุด
อ๋อสามรอบหยุดคือแบบชนะแล้ว
เหนื่อยก็พัก
อ๋อรถ
อันนี้เขาถึงบอกไงว่าขับรถชมอะไรนะที่บอกว่าบางแสนทำไมนะขับไปชมวิวไป
ครับ
ผมไม่ได้หิว
อ๋อหิวรีบ
รถมันพุ่งเข้าไปร้านดีพร้อม
อ๋อ
จริงเหรอพี่หลุดเข้าไปเลยเหรอ
จริงเรื่องจริง นิดนึงครับ
แล้ว
แสดงว่ารีบใช่ไหมรีบแบบ
ก็รีบแต่ว่าเขาไม่เปิดกำแพงกั้นไว้เลยกระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่ง
มีธุระ อ๋อ อ๋อ นี่ขยันตลกเนี่ยพ่อคุณ
เอ้ย
อ๋อ
แล้ว
แล้วพังเลยเหรอ
จอดเลย
มันไปต่อไม่ได้น่าจะพัง
อ๋อครับ
ครับ
ไม่ถามแล้วอ่ะพี่ถามเลย
<laughs> รถไปต่อไม่ได้น่าจะพัง
น่าอย่างนั้น
อันนี้แล้วถามว่าเรารู้ไหมครับว่าแต่ละครั้งที่เราขับรถแล้ว มันมีข้อผิดพลาดเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรปัญหาส่วนใหญ่ของรถที่เราเจอเนี่ย
คือปัญหาเนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเราพยายามเก็บให้มันเรียบร้อยที่สุดเพื่อให้รถมันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ครับ
ครับ
พอเราเก็บถึงจุดที่ลงตัวเนี่ยมันคือการพัฒนาของคนละนะครับเราก็พัฒนาให้ไปกับรถให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อผิดพลาดเรื่องการขับของผมอยู่บ้างเราก็จะมาทบทวนกันเพราะเรา
อืม
อืม
จะมีกล้องอยู่ในรถใช่ไหมครับเรามีเรื่องของตัวจับเวลาเราผิดพลาดตรงไหนโค้งตรงไหนยังไงยังไงนะ
อืม
อืม
ครับทีมของเราก็มีดูแลตรงนี้นะครับ
โอ้แสดงว่าในทีมนี้ก็คือไม่ใช่แค่ว่าทำรถแล้วก็มีหน้าที่ขับอย่างเดียวคือมีหน้าที่วิเคราะห์การขับนักแข่งแต่ละคนด้วย
ใช่เรามีเทรนเนอร์ของทีมด้วยนะครับ
อืม
อ๋อคือเทรนเนอร์ก็จะแบบเฮ้
ห้าหกเจ็ด
เออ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 
ใจเลยพี่ เต้นกันอยู่ในรถเลย ไม่มีแล้วนั่นมันออกกำลังกายฟิตเนส
ครับ
อันนี้ก็คือแบบว่าเขาจะมาสอนเราว่าลักษณะการขี่คือมีกล้องตัวหนึ่ง
นี่
ใช่ครับ
คอยวิเคราะห์ว่าเอ้ยอันนี้เราเข้าลายถูกไหมหรือว่าเข้าลึกๆกว่านี้หรือเปล่าจริงๆแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วปีหน้าจะยังคงแข่งรุ่นเดิมอยู่ไหมฮะ
ปีหน้าเนี่ยคือต้องบอกว่าด้วยภาระที่เยอะขึ้นนะครับทีมก็เติบโตขึ้นแล้วนะครับในปีนี้ผมอาจจะต้องหยุดเพื่อที่จะดูแลทีม
อืม
นะครับ
อืม
ก็จะมาเป็นฝั่งบริหารแล้ว
ให้รุ่นใหม่ได้มาทำต่อไป
ให้รุ่นใหม่นะครับหาเด็กใหม่ๆขึ้นมานะครับ
อ๋อเพราะว่าเด็กเก่ามันน่าเบื่อแล้วไง
เดี๋ยวสองคนนี้เป็นรุ่นพี่สอน
ใช่ครับ
อ๋อให้ไป
น้อง
train อย่างเดียวเลย
นะครับใช่ครับ
ปุ๊บปั๊บห้าหกเจ็ดแปดอะไรอย่างงี้นะ
ประมาณนี้ครับ
คนละเทรนครับอันนั้น
โอ้
<laughs> คนละเด็กอันนี้มาเรื่องรถกันดีกว่านะครับผมอยากรู้เรื่องรถคันนี้ว่า
อืม
มีการตกแต่ง part ที่มันแตกต่างจากรถเดิมยังไงบ้าง
ได้ครับ
เริ่มต้นจากด้านหน้าแล้วกัน
ตัวอย่างนี้ครับ
นะครับทีนี้ชุด
เปล่าหนูเปล่ารักพี่นะ
รอบคัน
ชุดรอบคัน
มา
part เนี่ยเขาเป็นของ
แรป
Toyota TRD
ไปนู้นนะ
นะครับ
ก็คือของแต่ง TRD ว่างั้นเถอะ
ของแต่ง TRD ทั้งคันเลย
คือ Toyota เนี่ยเป็นของคู่บุญกับ TRD ถูกไหมมาฝั่งนี้ได้ครับพอเดี๋ยวให้กล้องจับฝั่งนู้นคือต้องบอกว่าของแต่งอย่างเช่น
ใช่ครับ
Mitsubishi ก็จะเป็น Ralliart
เลยอาร์ต
พวก Honda เป็น Mugen อะไรแล้วแต่
ครับ
Toyota เนี่ยจะคู่บุญกับ TRD
TRD นะครับ
และนี่คือของแต่ง TRD หมดเลยฮะ
ก็คือเป็นสเกิร์ตหน้า
ครับ
นะครับผมด้านข้าง
ครับ
ด้านหลังสปอยเลอร์หลังนะครับหมดเลยของ
ครับ หมดเลยนะครับ
TRD หมดเลย
มันมีความแตกต่างจากเดิมยังไงอันนี้
จากเดิมอันนี้คือกันชนหน้าเดิม
ไม่ใช่ไฟเบอร์ด้วยนะ ไฟเบอร์ปะ
เป็นกันชนพลาสติก
พลาสติก
นะครับ
มันดีอย่างหนึ่งนะครับเหมือนที่ทางคุณจะทราบอยู่ดีว่ารถ Evo แท้เนี่ยจะเป็นพลาสติกชนแล้วเนี่ยมันสามารถดัดได้แต่ถ้าเป็นไฟเบอร์ที่แบบเขาขายกันถูกๆเนี่ยแตกเลยแตกแล้วแตกเลยเพราะฉะนั้นคันนี้ก็คือน่าจะมีประสบการณ์มาบ้างแล้ว
แตกเลย ใช่ครับ ครับ
มีค่ะมี
มีใช่ไหม
อันนี้น้อยที่สุดของทีมแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ค่ะน้อยน้อยสุดแล้ว
น้อยที่สุดแล้วครับ
ได้ที่ขนาดน้อยสุดได้ที่3เลยเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะน้อยสุดแล้วยังมีร่องรอยอยู่เลยนี่
แชมป์โอ้โห นี่นะ
ครับ
อันนี้เชียงใหม่
ครับ
เชียงใหม่แล้วก็มีบางแสนตรงนี้
โอ้จำได้ทุกที่เลยเอารถเขานี่รถเขาไงเขา
อ่า
จำได้หมดจำ
จำได้
จำได้แล้ว
ได้หมด
เอ้ย
ก็ข้างนู้นก็มีนิดนึง
ไอ้ผมอยากถามนิดนึงครับไอ้เขาเรียกอะไรนะสปอยเลอร์เหรอ
ครับ
skirt เนี่ยเขาต้องใช้เทปกาวติดอย่างนี้ด้วยเหรอครับ เนี่ยตัวเทปกาว
ฝั่งนู้นมีไหมฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มี
การมันหลุดค่ะการมันหลุดคือเพราะ
อ๋อการหลุดเหรอ
ครับ
ว่าถ้าเราแตะไปนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยมันก็สามารถหลุดง่ายเพราะมันเป็นกิ๊บล็อกไว้อะ
ใช่
อ๋อ
ค่ะกิ๊บล็อกก็คือว่าที่ติดไว้นี่คือ
การมันแบบว่า
การมันหลุดใช่เพราะว่าแต่เป็นบางคันเขาอาจจะใช้เป็นแผ่นอลูมิเนียมใช่ไหมยิงเลยล็อกไว้เลย
เป็นอลูมิเนียมติด ครับ
อ๋ออันนี้เป็น
อ๋อ
limited ของเขาเองเลยเป็น signature ของเขา
ครับ
อะไร
ตังทีมมีแค่นี้
อ๋อตังที เฮ้ยจริงเหรอพี่ไม่มีขับรถโตโยต้าแล้วไม่มีแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วก็คือที่เหลือ final ก็คือของเดิมหมด
ของเดิมหมด
คราวนี้มาที่ล้อแม็กกันบ้างดีกว่าครับล้อแม็กเนี่ยเวลาใช้สนามมันมีความ
ออกห้างมา ครับผม
มาทางนี้ฮะมันมีความแตกต่างจากล้อแม็กเดิมๆไหมหรือว่าแม็กแต่ละยี่ห้อนั้นที่เราใช้เนี่ยมันดีต่างกันยังไงทำไมถึงเลือกใช้แม็กยี่ห้อนี้
ครับ คืออย่างนี้ครับขึ้น อยู่กับกฎกติกาของสนามอย่างสนามนี้นะครับด้วยสนามของ
ด้วยเหรอ
Toyota Motorsport เนี่ยเขา
ครับ
ออกกฎมาเลยว่าเราจะต้องใช้ล้อขอบ15ของยี่ห้อเลนโซ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเลนโซ่รุ่นไหนก็ได้เราสามารถใช้ได้ นะครับ
อ๋อแต่ขอให้เป็นเลนโซ่นั่นเอง
เลนโซ่ใช่ครับ
แล้ว มันจะมีสนามอื่นที่บังคับใช้16ด้วยเหรอ
ไม่มีครับบังคับ 15หมดเลย
มีไหม หรือว่า
ครับ15ทั้งหมดนะครับ
คือบางคนบอกว่าอยากใส่ล้อโตซุ้มโตไม่ได้นะ
ไม่ได้
15กับ 15
บังคับ 15หมดครับ
ทำไมใช้ยางยี่ห้อนี้ทั้งทีมมา
ใช่ค่ะใช้บังคับ
ใช้ทั้งทีม
โตโยด้วยนะ
กติกา บังคับ
ภาษาชาวบ้านเลยไหมครับโคตรละแพงเลย
ใช่ครับ
เคยใส่อีโวอยู่โอ้โหยาง4เส้นหมดไป มีเกือบครึ่งแสนน่ะ
ครับ
แล้วแต่มันขี่แล้วมันดีกว่ายาง อื่นยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับด้วย treadwear ของโตโยเนี่ยเขาค่อนข้างนิ่มเพราะฉะนั้นการขับในรูปแบบของถนนที่เป็น circuit เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเกาะมากกว่ายางทั่วไปนะครับต้องบอกอย่างนี้
เปลืองไหมครับ
เปลืองไหมของทีมเราปีนี้ใช้น่าจะเกิน100เส้น
บ้าเอาต่อคันแล้วกันของพี่
จริงๆต่อคันของผม 4
ต่อสนาม
ต่อสนามของผมใช้8เส้น
แปดค่ะ 108
8 เส้นก็คือ2ชุด
2ชุด
ซ้อมอันนึงแข่งอันนึง
ซ้อมอันหนึ่งแข่งอันหนึ่งครับ
หู ล่อไปประมาณสนามหนึ่งแค่ค่าอย่างเดียวประมาณ 80,000
ก็ 20,000 กว่าบาท เส้นละประมาณ
ฮะทำไม
3,000
อ๋อ
เส้นละประมาณ 3,000 นะครับเส้นละ
โอเค
3,000 ก็ประมาณ 25,000 ประมาณนี้ครับ
โห 100 โห100เส้น
100เส้นครับ
ตายจนตายพอดีเลยเพราะนั้นแข่งรถนี่สำคัญคือหนึ่งแล้วต้องมีเงินก่อน
ต้องมีเงินครับ
นะครับมีเงินมีรถ
มีบัตรเครดิตเยอะๆด้วย
ถูกต้อง
นะครับ
รูดแปะไว้ก่อนนะครับ
รูดแปะไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวเขาไปโปะ อันนี้แล้วมาต่อคือชุดข้างนี้คือยังกระจกก็ของเดิมหมด
เดิมหมดครับ
ก็คือ ทุกอย่างหมดยันแฟลิงท้าย
ครับ ใช่ครับ
สปอยเลอร์ก็คือของแต่ง
ของแต่งจาก TRD นะครับ
อ๋อ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับ
ครับ
ครับ
ทำไมเขาต้องเอาพวกไอ้เนี่ยไอ้โครงสร้าง อันนี้เขาไปใส่ในข้างในครับ roll bar เนี่ยครับ
Roll bar ครับ
เขาเอาไว้ตากผ้าเวลาสมมติคุณขับรถแล้วชุดคุณร้อนเนี่ยคุณแขวนตากข้างในได้เลย
โหแย่งเล่นเลยอ่ะไม่เล่นเลยอ่ะผมจะเล่นมุก
ถ้าจะเล่นมุกอ่ะวันหลังพูดชื่อมันถูกดิเอ้ยทำไมเขาเอาราวตากผ้าไว้ในรถครับ
เออนี่พี่เล่นได้นี่หว่า
ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยทำไมเขาถึงว่าอันเนี้ยพอเขาพูด
กลับแล้วนะ
roll bar ปุ๊บคนนี้มัน
อยากรู้ไงอยากรู้สรุปแล้วก็คือ
ไม่
roll bar แต่ละคันไม่เหมือนกันเหรอครับ
อันนี้เหมือนกันค่ะ
ตามกติกาจะเหมือนกัน
มัน
เหมือนกัน
นะครับเหมือนกัน
มีความแตกต่างไหมว่าทำไมต้องรูปทรงนี้ไหมหรือแต่ว่ายังไงประโยชน์ของมัน
ประโยชน์
คือประโยชน์จริงๆของ roll bar สำหรับกฎกติกาเขาเนี่ยคือ safety เรื่องของการชนการปะทะหรือเกิดการตีลังกาต้องพูดอย่างนี้
ใช่
นะครับ
อ๋อไม่ให้ตัวถังมันพับลงใช่ไหม
จะได้ ใช่ค่ะใช่ใช่
safe ให้ห้องโดยสารก็ปลอดภัยที่สุดนักแข่ง
อ๋อ
อืม
ต้องปลอดภัยที่สุดนะครับ
ครับ
ไม่เอาไว้ข้างหน้าพี่เวลาชนอะไรไม่เป็นไรไม่ต้องเอาสติกเกอร์นี้ติดด้วย นะ
เหมือนรถบัมป์มาแค่ที่แบบเป็นเหล็กอยู่ข้างนอก
ใช่ชนแบบบึ้มบึ้มเลย
ไอ้บ้า อันนี้คันนี้คือรถของคุณทิพย์นั้นเดี๋ยวรบกวนคุณทิพย์
ครับ ภายในสักหน่อย
ได้ฮะอยากรู้ข้างในว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ครับ
อ่ะขอบคุณครับ คุณทิพย์ครับอ่ะเดี๋ยวเราดึงเบาะมาได้แม่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าความแตกต่างระหว่างรถแข่งกับรถบ้านเรา
ค่ะ
ปรับ
ไม่เหมือนเดิม
ดึงดันค่ะดันโอเค
โอเค
ค่ะ
เบาะนี่คือเบาะยี่ห้อ
ค่ะ
อย่าเพิ่งร้องลูก
บาย <laughs>
อ๋อเป็นเบาะTRD เหมือนกัน
ใช่ใช่ TID
งี้ ขับรถปกติ belt แบบนั้นกับ
ค่ะ
belt นี้เขาเรียก belt กี่จุดนะฮะ
อันนี้จะ4จุด 1 2 3 4 4 จุดใช่
กระชับมากไหมเวลาครับ
กระชับค่ะแต่ถ้าอยากให้กระชับมากกว่านี้คือจะ5จุดก็คือจะมีขึ้นจากตรงกลางขึ้นมาด้วย
อ๋อ
แต่อันนี้ใช้แค่4จุดพอ
โอเคคือ 5จุดนี้ผู้ชายใช้ไม่ได้นะครับ
ใช่ รัด
รัดจุก
ให้มันเว้นไป
อ๋อโอเคมันเป็นไหมโอ้
<laughs>
แล้ว
ค่ะ
<laughs> พวกเกียร์เกอร์นี่คือของเดิมหรือว่า
ของเดิม
ใช่ไหม
ของเดิมค่ะของเดิมใช่จะเป็นของเดิมหมด
นะครับ ของเดิม ก็คือเอาง่ายคุยคือข้างในเนี่ยเอาให้เบาที่สุด
ใช่ค่ะเอาให้เบาที่สุดแต่ถึงเบาที่สุดยังไงก็ต้องมีการถ่วงน้ำหนักอยู่ดีนะ
เขาระบุถ่วงน้ำหนักคือ
ก็คือว่าถ้าอย่างที่ติดอันดับเราก็จะโดนบวกเข้าไปอีก20โล15โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คือต้องชั่งน้ำหนักก่อนแข่งแล้วก็แข่งเลิกก็ต้องชั่งน้ำหนักอีกรอบป่ะ
เหมือนก่อนขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยนะพี่ชั่งน้ำหนัก15 โล20 โลเกินก็เสียตังค์ขึ้น
ใช่ต่อยมวยเฮฟวีเวทไอ้บ้า คือรถเนี่ยเขากลัวโกงกันอะไรอย่าง
<laughs>
อ๋อเหรอ้ไม่เกี่ยวกันเหรอ
นี มีการระบุไว้ว่ารถเนี่ยต้องมีน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงบวกลบเท่าไหร่
ใช่ค่ะใช่ใช่
น้ำมันก่อนแข่งเนี่ยใส่เต็มถังต้องชั่งต้องชั่งน้ำหนักก่อนแข่งป่ะครับ
ก็คือจริงๆคันนี้มันเริ่มต้นที่เบาๆเลย
ที่950
950ค่ะ 950แต่ถ้าอย่างมีผลงานที่ปีที่ผ่านมาเราก็จะหนักกว่าเขาหน่อยเพราะว่าคนอื่นที่มาเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งเนี่ยเขาก็จะหนักแค่950แต่อย่างถ้าคนติดแชมป์มาแล้วก็จะโดนบวกมา30โลก็950บวกอีก30โลก็เป็น
อืม
อ๋อถ่วงน้ำหนักคือให้
ใช่ถ่วงน้ำหนักให้
ถ้าเป็นภาษาเหมือนนักกอล์ฟก็คือเหมือนว่ามีพวกเขาเรียกอะไรนะแฮนดิแคป
อืม
ใช่
แต้มต่ออะไรอย่างนี้
แต้มต่อ
ใช่ค่ะ
แต่คือแข่งรวมกัน
แข่งรวมกัน
เขาไม่ได้แบ่งเป็นคลาส division 1 2 3อะไรอย่างนี้ ผู้หญิงไม่แบ่งแต่ว่าเป็นเรื่องของการถ่วงน้ำหนักเข้ามาแทน
ใช่ใช่ใช่
งั้นปีหน้าโดนเพิ่มน้ำหนัก
ก็โดนค่ะโดนจริงๆ
สองคนนี้เพิ่มมาแล้ว
โดนมาตั้งแต่ปี
อ๋อ
พูดมาแล้ว
ที่แล้วแล้วด้วย
อันนี้นี่คือเพิ่มน้ำหนักแล้วครับเมื่อก่อนแสดงว่าเอวเล็กกว่านี้อีกนะเนี่ย
น้ำหนักลด
<laughs> น้ำหนักลด
ขอบคุณครับคุณนิกครับ
ครับผมครับ
ไอ้เยะแล้วข้างในผมสงสัยหลายคนตากล้องฮะขออีกทีเถอะไอเนี่ย
สี
ที่
แดงๆเนี่ย
แดงๆใช่ไหมคะ
ที่หลายๆครั้งหลายรถแข่งหลายคนเคยสังเกตไหมที่เขาชอบติดสติกเกอร์ข้างหน้าว่าแบบตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วเนี่ยคืออะไรครับ
ใช่ เป็นสวิตช์ตัดไฟฉุกเฉินเป็นสวิตช์ตัดไฟฉุกเฉิน
ไว้ในกรณี บอกคุณผู้ชม
ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์เหมือนไฟลุกอะไรเงี้ยไฟไหม้แล้วก็ต้องดับข้างในก่อนนะคะ แล้วมันจะมีจุดข้างในรถที่ใกล้ตัวคนขับแล้วก็จะมีตรงฝากระโปรงข้างหน้า
อ๋อ
ค่ะ
คือข้างนอกก็สามารถดับได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่แต่อันดับแรกคือจะให้นักแข่งอะช่วยก่อน
นะครับ
ช่วยตัวเองก่อนนะคะคือช่วยดับข้างในก่อน
อ๋อ แล้ว
แล้วมันไงครับ
โอ้มีถังดับเพลิงด้วยอ่ะ
มันเปิดดึงออกมา
ใช่ค่ะต้องมีถังดับเพลิงด้วย
แล้ว อ๋อมัน
คือเป็นกฎที่เขาระบุไว้เลย
ก็ตัดไฟ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เผื่อเหมือนแบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
safety เข้ามาปุ๊บจะได้ดึงถังจากรถเราไปใช้ได้เลยอะค่ะ
อ๋อตามนั้นเลยพวงมาลัยก็ใช้ของโมโม่
ค่ะโมโม่
นะครับเอ๊ะคุณมีของแต่งด้วยเวยนี่มีของแต่งอันนึง
อะไรเล่นของ <laughs>
เล่นของด้วย นี่คือได้จากไหนมา
อันนี้ไปมาเลค่ะไปแข่งที่มาเลมาแล้วก็
เซปังเหรอ
ใช่ไปเซปังมาก็เลยไปไหว้พระขันไปไหว้พระขันกันมาค่ะแล้วก็บูชากลับมาติดไว้ที่รถ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ใช่เพราะ
ขับรถปลอดภัยเพราะชนก็ชนนิดเดียวถ้าสมมติไม่มีอาจจะหนักเลยก็ได้นะ
<laughs> ใช่เพราะแต่ละคนมีที่พึ่งทางจิตใจ
ครับถ้าเป็นคุณนี้ก็จะไปไหนก็จะเอารูปพิตตี้วางอยู่หน้ารถ
ผมไม่ค่อยเอารูปไม่เอารูปเลยครับพิตตี้มานั่งหน้ารถเลย
<laughs>
แล้วก็ให้เขาไปกันเลย
อันนี้ผมเปิดฝาผมเป็นเราเปิดทางนู้นเลยเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่าเครื่องยนต์คันนี้มันมีความแตกต่างอะไรยังไงจากรถปกติรบกวนพี่เต้ยเลยครับ
ได้ครับ
ถ้าเรื่องเครื่องยนต์นี่ต้องผู้ชาย
เชิญเลย อ๋อทั้งเช็คภายในทั้งผู้ชาย
ถูกต้องครับ
ถ้าภายนอกทั้งผู้หญิงไง
ถูกต้อง
โอ้
อ๋อเปิดข้างในด้วยครับ อันแรกนี้คือล็อก2ชั้น
ใช่ครับเป็นล็อกสองชั้น
เวลาชนปุ๊บแล้วมันกระพืออะไรเงี้ยเทปไว้เงี้ยเหรอครับหรือว่าไง
คือกรณีที่เราชนด้านหน้านะครับ
ครับ
แล้วมันจะทำให้ฝาโปร่งเนี่ยตีขึ้นกระจกได้ตัวนี้เป็นตัวล็อก
อ๋อ
safe อีกชั้นหนึ่งนะครับ
มีสีบอกด้วยเห็นไหม
ครับ
นี่คุณผู้ชมถ้าสังเกตดีครับจะมีสีชมพู mark บอกว่าเนี่ยต้อง
ครับ
mark ตรงนี้นะใส่รูนี้นะ
ต้อง mark สีชมพูนะต้องแบบนี้
ทำไมอ่ะมันมีใส่ผิดรูด้วยเหรอ
มันมีด้วยเหรอ
ช่างว่างช่างว่าง
อ๋อนึกว่า
ระบายสีแต่งเติมนิดนึง
ใส่เลยอะไรอย่างงี้
อ๋อเพราะว่านี่ไงเขาชอบสีชมพูกันไงผู้หญิงไงจะได้รู้
อ๋อ
แล้วมีลูกศรบอกด้วยนะ
เอาฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้เลยครับ
มีลูกศรบอกด้วยนะนี่
แล้วกดฝั่งนี้เลยครับ
เปิดค่ะเปิด
บอกว่าเปิดฝั่ง
อ๋อ
คือว่างฮะว่างอันนี้คู่บวกคู่ลบด้วยกูมองไม่
นี้ ครับ
เอ
เห็น นะฮะ
อ
<laughs> อยากเห็นหน้าช่างเลย
โอ้
<laughs> รถคันนี้พี่เต้ยครับเครื่องยนต์ของพี่ทั้งคุณนุชแล้วก็คุณทิพย์เนี่ยเหมือนกัน
ครับ ครับ เครื่องยนต์เหมือนกัน
มันคือเครื่องยนต์อะไรยังไงฮะ
เขาเรียกเครื่องยนต์ 1NZ นะครับ FE เป็นเครื่อง 1,500 ที่อยู่ในลายการผลิตของ Toyota Vios Yaris ทุกรุ่นนะครับ
คือเอาง่ายคือเครื่องโรงงาน
เครื่องโรงงาน แล้วคันนี้ก็เป็นเครื่องโรงงานที่ติดออกห้างมาตั้งแต่วันแรกที่น้องทั้งสองคนเนี่ยเขาแข่ง แล้วก็ไม่เคยเปิด ไม่เคยรื้อ
โอ้นี่กี่นี่ใช้ได้มากี่ปีฮะ
หมายถึงว่า ใช้มาปีเดียว
อันนี้เพิ่งปีหนึ่งค่ะ
ปีนึง
คือรถใช้สนามไม่ช้ำเลยเหรอ
คืออย่างนี้ครับ ด้วยตามกฎของโตโยต้าเนี่ยคือรถที่มีซีลของโตโยต้าอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าจะมีซีลตำแหน่งนี้
นะชี้เลยครับ
นะครับจะมีซีลอยู่ด้านล่างนะครับ มีซีลของโตโยต้ามี mark ทุกอย่างเอาไว้เนี่ย
ครับ
คือหมายถึงว่าถ้ามีกรณีที่ซีลเปิด หมายถึงว่าเราต้องรื้อเครื่องทุกชิ้นออกมาวางใหม่ แล้วประกอบใหม่ต่อกรรมการโตโยต้านะครับ
อ๋อ
ต่อหน้า
แต่คือ
คือบางที
กรรมการ
คือกันหมก
ถูกต้อง
มันมีพวกหมก
อ๋อนี่เขาห้ามแต่งเครื่องครับ
ห้ามแต่งเครื่องต้องเป็นเครื่อง standard นะครับ
เหรอ
แล้วมีอะไรที่แต่งได้บ้างครับ
สิ่งที่แต่งได้เนี่ยคือหนึ่งเรื่องของตัว
ภรรยา
ค้ำ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเครื่องนี้
เรื่องถึงค้ำโช้ค
ครับ
อ๋อ
นะครับคือทาง
อ๋อ
คำโชค
โตโยต้าอิสระ
อันนี้ก็คือเหมือนด้านในคือไม่ให้ห้องเครื่องมันเสียรูป
ใช่
อืม
วันนั้นเลยผมก็ติดเลยที่บอกว่า
นะครับ ครับ
ครับ
หลับในอ่ะค้ำโชคนี้เลยตูมเนี่ย
<laughs> เป็นไงฮะรถ
เหลือแต่ค้ำโชคเนี่ย
<laughs>
รถเละหมดเลย
จริงๆรถของ One Make Race นะครับ
ครับ
ครับ
คือเขาสู้กันด้วยเทคนิค ผมพูดเทคนิคการขับของนักแข่งแต่ละคน
อืม
นะครับ การ setting ของทีมช่าง
ครับ
อืม
นะครับ อย่างเราจะเห็นเงี้ยโช้คใช่ไหมครับโช้คของ TRD ปรับได้ 36 ระดับ นักแข่งคนหนึ่งก็อาจจะปรับเบอร์ 24 บางคนเบอร์ 20 บางคนเบอร์ 18 อะไรแล้วแต่เขา
แล้วหน้าหลังอีก
หน้าหลังไม่เท่ากันอีกใช่ไหมครับ
ถูกป่ะ หน้าหลังไม่เท่ากันอีก
ครับ
เนอะครับโอ้รายละเอียดเขาเยอะนะครับเนี่ย
ใช่ครับแล้วอย่างนี้แล้วเครื่องยนต์ที่ลักษณะคือเขาสเปคมาให้มันใกล้เท่ากันหมด
เท่ากันหมด
มันทำอะไรได้บ้างอันนี้ผมเห็นมี
คือ
เปิดมีอะไรมั้ง
กรองอากาศอันนี้ก็คือกรองอากาศ standard
ครับ
นะครับ สิ่งที่ต่างจาก รถยนต์ออกห้างโรงงานก็คือเรื่องของตัว
รถโรงงานครับ
Limited Slip TRD ใช่ไหมครับ
ที่เราเรียกกันเต็ดๆนั่นแหละ
ใช่เต้ๆแล้วก็มี Clutch Cover ของ TRD
คลัตช์ cover ดีกว่าคลัตช์เดิมยังไงครับช่วยให้จับขึ้น
คือเขาช่วยให้การถ่ายทอดแรงม้าเนี่ยลงสู่พื้นได้เยอะกว่าทั่วไป
ภาษาชาวบ้านคือมันจะจับขึ้นกว่าเดิมแล้วมันแข็งกว่าเดิมแน่นอน
นะครับ มันจับขึ้นกว่าเดิม มันแข็งกว่าเดิมครับ
นะครับนักแข่งส่วนใหญ่ก็คือน่องจะใหญ่นะฮะ
ครับ
ไม่
เออ
พี่น้องใหญ่เนี่ยไม่เท่าเรานะเขาเท้าหนักด้วยนะระวังนะ
เขาน้องบอกว่าเขาไม่ชอบเตะวิดีโอชอบเตะดารานะ
ฮะ เด้อใช่เฮ้ยเขาเป็นนักร้อง
ก็คืออันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นรถเดิมๆโรงงานแต่ว่ามีการปรับแต่งในเรื่องของพวก
ครับ
เต็ดเข้ามา limited slip แล้วก็มี
ครับเต็ด clutch cover นะครับ
ครับแล้วก็ที่เหลือนอกนั้นเป็นของเดิมหมด
เป็นของเดิมหมดเลยนะครับ
อืม
สิ่งที่เปิดอิสระอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผ้าเบรก
ครับ อืม
ทีมเราชื่อทีมอยู่แล้วครับ Project Mu
ชื่อ เต็มๆชื่อว่าอะไรนะฮะ
Team Thailand Project Mu Team Thailand by Indian Racing
อืม
นะครับ
ผ้าเบรก ไหนๆก็คุยเรื่องสปอนเซอร์แล้วผ้าเบรก
ครับ
Project Mu ต่างจากผ้าเบรกในความรู้สึกพี่คือผ้าเบรกเดิมๆโรงงานเนี่ยต่างกันเยอะไหม
ครับ จริงๆ ผมว่าคนที่ตอบคำถามนี้ได้ดีนะ ต้องเป็นคุณนุช
อ่า
นะ เพราะคุณนุชเขาคลุกคลีกับเรื่องของผ้าเบรกเรื่องของวัสดุของทาง Project Mu อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
สำหรับผ้าเบรกที่ติดมากับรถเหรอคะ
ครับ
กับผ้าเบรกโปรเจกต์มิวใช่ไหมคะอุณหภูมิต่างกัน
ใช่ครับ บอกก่อนฮะว่าคุณนุชทำไมถึงรู้เรื่อง Project Mu เยอะจังฮะ
ขายอยู่ค่ะ
มันดีกว่าผ้าเบรกเดิมๆโรงงานยังไงฮะหันหน้ากล้องนู้นเลยฮะ
ครับผม
ดียังไงอ่ะ
เออ
อย่างแรกคืออุณหภูมิ
ครับ
มันจะทนความร้อนได้มากกว่าและทำให้แบบการเบรกมันก็คือดีขึ้น ความร้อนมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือบางที
ความร้อนสะสมน้อย
อ๋อความร้อนสะสมน้อยเอาง่ายคือสมมติถ้าเราใช้ปกติเนี่ยถ้าความร้อนของผ้าของจานเบรกเยอะๆไอ้ผ้าเบรกเดิมๆเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่
มันเฟดออกใช่ มันจับไม่อยู่เลย แต่ถ้าเป็นโปรเจกต์มิวอันนี้อุณหภูมิมัน0ถึง800ถ้าผ้าเบรกของเดิมจากโรงงานมันแค่0ถึง450
แต่ว่านี้ อ๋อเพิ่มอุณหภูมิมาอีก
เพิ่มอุณหภูมิมันทำให้แบบการจับการเบรกอะไรเงี้ยคือมันดีขึ้นเยอะค่ะ
ครับ Project Mu มีผ้าเบรกกี่ตัว
มีทั้งรถบ้านรถแข่งแล้วก็
มีหมดเลย
มีหมดเลยมีครบเลยค่ะ
รถบ้านรถแข่ง
รถบ้านก็แบบคือถ้าเทียบจากผ้าเบรกเดิมจากโรงงานกับโปรเจกต์มิวมันก็แบบพัฒนาอุณหภูมิสูงขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
และอันนี้คือใช้ตัวท็อปสุดของ
คือ
Project Mu เลย
ใช่อันนี้เป็นตัวท็อปสุดค่ะเป็นอุณหภูมิ0ถึง800
อ๋อ
อืมราคาเท่าไหร่ครับราคา
ราคาชุดหนึ่งอยู่ประมาณ10,000ค่ะ
อืมชุดหนึ่งชุดสี่ล้อเลยเหรอครับ
ชุดหนึ่งคือสองคู่หน้า
โอ้เหรอ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
20,000
โอ้ไม่ครับไม่
แต่ว่าถ้าเป็นเกรดรถบ้านก็ราคาก็จะต่ำลงประมาณอยู่ประมาณ6,000
อืม อืม
แต่บอกว่ารถบ้านถ้าสมมติเราเป็นรถบ้านในถามพี่เต้ยรถบ้านเราใช้
อืม โปรเจกต์มิว
ผ้าเบรกที่เป็นตัวท็อปมันมีข้อดีหรือข้อเสีย
ครับ มีข้อดี
อืม
ทำไมฮะ
คือตัวผมเองใช้เองใช้อยู่ระยะเบรกมันสั้นลง
อ
ช่วยืเราชัดเจนเรื่องระยะการเบรก
ม
มอไซค์ตัดหน้าพี่นัทตัดหน้ามาใช่ไหมฮะ ตัดหน้ามาเบรกเบรก
ทำไมต้องเป็นผมด้วยวะ
เอาคุณขับมอไซค์ไง
เบรกไงพี่
นี่พี่ขับมอไซค์ไง
อ๋อ
มาสด้า 3หลับในมาอย่างเงี้ยครับเบรก
อืม
อันนั้นคุณแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
เอา
นะครับ
เอาแล้วล่ะ
ประมาณนี้
อ๋อเหยียบไม่ลึกเลยเหยียบปั๊บมา
นะครับ ครับ คือแต่ปุ๊บเขาเรียกอาการดูด คือขาเบรก
ไม่ใช่
กับเท้ามันจะดูดลงไปนะครับทำให้เบรกมันสั้นลงนะครับ
อ๋อนี่คือข้อดี
ข้อดี
นะครับ
แตะปุ๊บหรือปึ๊บปั๊บนี่เลยกับการดูดของมัน
ครับ
นะครับ
ถ้าเป็นผ้าเบรกอื่นมันก็จะแบบเหยียบแล้วมันไหลแบบ
ครับ
ใช่เขาจะมีระยะไปใช่ครับ
อ๋อมีระยะต่อ อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราพักเบรกเรื่องรถกันดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าอาจจะมีการแข่งขันเกม นะคือเกมเกี่ยวกับการขับรถนี่แหละเพราะฉะนั้นนี่ก็ขับรถนี่ก็แข่งรถเดี๋ยว3คนนี้ให้คัดมา2คนแล้วเดี๋ยวผมส่งน้องผมไปนะครับ
ขายรถพี่ผมขายรถ
ขับแกไปขับแข่งกับเขา
ขับไปไหน เฮ้ยผมแข่งด้วยเหรอ
จริงแล้วจะรู้ว่าใครเก่งกว่ากันนะครับเดี๋ยวพักเบรกสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อกับรายการ
โอ้
Motor Mania ครับผม